อ่ะทีนี้เรามาดูข้อแปดกันนะครับ ข้อแปดนะฮะก็ไม่ยากนะครับเอามาเก็บความเข้าใจนะฮะให้ครอบคลุม ถ้าอัตราการเปลี่ยนแปลงของความชัน นะครับ เป็นมีค่าเท่ากับ หก เอ็กซ์ ลบห้า ความชัน ที่ผ่านจุดสามลบสอง ความชันของเส้นโค้งที่จุดสามลบสองมีค่าเท่ากับแปด ตกลงความชันมันคือเท่าไหร่ครับ ความชันมันคือแปด เมื่อ x เป็นสามครับ สมการเส้นโค้งนั้นคือข้อใดตกลงจะหา เอฟ เอ็กซ์ ใช่ไหม เห็นไหมครับ ข้อนี้มันมีคำสำคัญอยู่ตรงนี้ดูนะฮะเขาบอกอัตราการเปลี่ยนแปลงของความชันครับน้องๆครับ เราต้องรู้ว่าการที่เราดิฟหนึ่งครั้งเราเรียกว่าความชัน นะฮะแต่ถ้าเราดิฟสองครั้งมันก็จะเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลง ของความชัน แสดงว่าสิ่งที่โจทย์บอกเรามานั้น มันคือดิฟสองครั้งถูกไหม นะฮะเราจึงได้ว่า นะฮะเงื่อนไขที่หนึ่งคือฟังก์ชันนี้ถูกดิฟมาแล้วสองครั้งจะเป็น หก เอ็กซ์ ลบห้า ต้องแกะเงื่อนไขออกมาก่อน ต่อมาความชันของเส้นโค้งที่จุดนี้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเส้นโค้งเนี้ยถ้าแทน x เป็นสามจะได้ y เป็นลบสองเห็นป่ะ เนี่ยผ่านจุดผ่านจุดเอามาใช้ กับ อีกอันหนึ่งความชันคือแปดความชันความชันจุดนี้คือแปด แสดงว่าความชันตรงนี้มีค่าเท่ากับแปด ตรงนี้ก็คือ x เป็นสาม นี่คือข้อมูลของโจทย์ข้อนี้น้องต้องฝึกแกะออกมาอย่างนี้ให้ให้เคลียร์ แล้วค่อยเอามาหาว่า เอฟ เอ็กซ์ เป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับก็คือเรื่องของปฏิยานุพันธ์ โอเคนะเริ่มเลยเนาะ จากสิ่งที่โจทย์ให้มาคืออนุพันธ์สองชั้น นะครับเท่ากับ หก เอ็กซ์ ลบห้า น้องๆก็อินทิเกรตทางซ้ายหนึ่งครั้งมันจะหลุดออกมาหนึ่งชั้นถูกไหม อินทิเกรตทางขวา หก เอ็กซ์ ก็เป็นอะไรครับ x กำลังสองส่วนสอง อินทิเกรตห้าก็ได้ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็เพิ่มค่าคงที่ตัวที่หนึ่ง น้องต้องหาค่าคงที่ตัวนี้ออกมาครับ โดยการใช้เงื่อนไขของความชันเห็นไหม ถ้าเราแทน x ลงไปในสมการความชัน แทน x ด้วยสามผลลัพธ์จะออกมาเป็นแปด เพราะฉะนั้นครูให้ข้างนี้เป็นแปด น้องก็แทน x ตัวนี้ด้วยสาม ทันไหมฮะขอตัดตัวนี้ก่อน เห็นไหม ก็แทนนะครับแทน x ด้วยสาม แล้วก็แทนตรงนี้ด้วยสาม บวก ซี หนึ่ง นะครับ สาม สาม เก้า ก็สาม ยี่สิบเจ็ด สามคูณห้าได้สิบห้าอันนี้ ซี หนึ่ง แล้วก็แปด ยี่สิบเจ็ดนะครับลบสิบห้าก็เหลือเท่าไหร่ สิบสอง เพราะฉะนั้น ซี หนึ่ง ครับย้ายตัวนี้ไปลบ ก็ได้ลบสี่ ตอนนี้เราได้มาแล้ว นะครับว่าอันนี้คือ ฟังก์ชัน f นะครับฟังก์ชันของความชัน โอเคนะฮะ แสดงว่า อนุพันธ์ชั้นเดียว นะครับมันก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ ลบสี่เห็นไหมครับตัวนี้คุณตัดแล้วไงเหลือสาม ถ้าเราคิดต่ออีกทีหนึ่งนะครับก็คืออินทิเกรตลงมาอีกครั้งหนึ่งจะได้อะไรครับ f ที่หลุดออกมาหมดเลย แล้วก็ x กำลังสามส่วนสามแล้วก็ x กำลังสองส่วนสองแล้วก็สี่เพิ่ม x บวกค่าคงที่ตัวใหม่ ตัดนะครับ เสร็จแล้วครูก็ตัด นะฮะมันคือสามกับสามตัดไป ตอนนี้ครูต้องหา ซี สอง ครับ โดยการใช้เงื่อนไขที่สองแทน x เป็นสามจะได้ y เป็น ลบสองครูก็แทนเลยนะ y เป็นลบสอง x เป็นสาม สามกำลังสามก็ได้ยี่สิบเจ็ด สามกำลังสองได้เก้าคูณห้าเป็น สี่สิบห้า สามคูณสี่ก็เป็น สิบสอง นะครับเอาเป็นว่าน้องๆไปบวกลบเอาเอง ดีไหม เราจะได้ ซี สอง ออกมาเป็น สิบเอ็ดส่วนสอง นะฮะบวกลบกันนะเศษส่วนนะครับอย่าพลาดนะอย่าพลาด ตอนนี้เราก็ได้ fx แล้วสิว่า fx ของเราเอา ซี สอง กลับไปแทนมันจะเป็น x กำลังสามลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองส่วนสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สิบเอ็ดส่วนสอง ถูกไหม ได้ประมาณนี้ นะฮะ สุดท้ายนะครับเราเอาสองคูณตลอดเห็นไหม fx ก็คือ y ถูกไหมสองคูณตลอดก็จะเป็น สอง วาย เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ แปด เอ็กซ์ บวก สิบเอ็ด เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวเลขได้สมการเส้นตรงออกมาเส้นโค้ง นะครับกำลังสามตรงที่ไหนล่ะโค้งชัดๆนะฮะเราก็เอาอันนี้ไปหา choice choice ไหนที่จะเป็นอ่าครูสังเกตว่าเลขมันเหมือนกันทุก choice ครูจะจำแต่เครื่องหมายแล้วกันนะครับบวกลบลบบวก เห็นนะ บวกลบบวกลบบวกลบลบบวกอ่ะ choice ที่สี่เห็นไหม ถ้าสมมุติว่าเป็น choice ที่สอง เออ ตัวนี้มันจะต่างกัน นะฮะ เอ๊ะเมื่อกี้ครูจำว่าอะไรนะ บวกลบลบบวกอ่ะงั้น choice ที่สี่ก็ไม่ใช่แล้วนะครับตัวหลังต้องเป็นบวกเนาะ โอเคไหมบวกลบลบบวกชัวร์เลย choice ที่สาม คือเลขมันเหมือนกันทุก choice นะครับก็แก้ไปแก้มา โอเคไหมครับ นี่ก็คือข้อที่แปดนะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับอันนี้ คงไม่ใช่ข้อสอบแพท นะครับแต่ก็เอามาให้ดูว่านี่คำว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของความชันมันแปลว่าดิฟสองชั้นนะครับน้องๆต้องรอบคอบนะครับอย่าอ่านโจทย์แบบเร็วๆประมาท เวลาทำข้อสอบนะฮะ มันคือคะแนน มันคืออนาคตของน้องๆอย่าประมาทอย่าเอาอนาคตมาเดามั่วว่ากขคงนะครับคิดซะก่อนโอเคไหม อ่ะเหลืออีกสองข้อนะครับข้อนี้ก็จดให้ครบนะครับ โอเคข้อแปดผ่านนะ